บูราโอสู้ยากกว่าครับ เฮ้ยโดนโดนโดนเอาจีดีโอเอาโดนโดนดิครับ อืม เอ้ยโซเซเอล damage มันจะอ๋อเอ้ยอะไรวะโอเคอะอะไรวะโอ้ ทีมขาด damage ทีมเดิมใช่ไหมที่ไม่ไม่ ทีม damage เอาได้ได้จะวัดเหรอเอาได้ I wonder if you know how they live in Tokyo คอมชัดชาติแลนสไลด์เออไอเดียฟังฟังดูเข้าที ก็เล่นไปแล้วอ่ะก็เพื่อนมาขนาดนี้ก็ไปดิ มันกดไปแล้วมันเปลี่ยนอะไรได้อ่ะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เล่นตัวต่อครับผม โอ้โหสารพัดแช่ โอ้ได้เว้ย <laughs> มิวทูมันตีแรงอยู่แล้วมันตีทุกตัวอยู่แล้วไอจีดีโอลำฟรีเลยเกมเนี่ยเศร้าเลยกู ไม่มีอะเดทีมนู้นไม่มีตัวล้วงอะเดประเด็นเป็นอย่างนี้แหละ ชิบหายของจริงตอนเนี้ย เออ ไอเอฟี่นี่ยังไม่เปลี่ยนนิสัยหรอวะกูงงว่ะ ถ้าอีกฝั่งมีกาเบียสบอกเลยแพ้ยับไม่นะกาเบียสจริงๆกาเบียสสู้ง่ายนะบูราโอสู้ยากกว่าครับ เฮ้ยโดนโดนโดนเอาจีดีโอเอาโดนโดนดิครับ โอ้โหตึงๆเลย แต่มิวทูอ่ะสู้ยาก นะมิวทูแม่งแบบมิวทูแม่งเล่นง่ายมากอ่ะ เล่นยากแฮะ ซื้อห้า Defender นี่มันเป็นไอเดียที่แย่มาก ถ้าถามผม ทำไมทีมเลนล่างเราชนะวะ เกิดอะไรขึ้นวะ อืม damage อยู่ไหน <laughs> อืม เวรกรรมจาโรรันจับผิดตัวโคตรสวย อืมลาปาแบ็กกี้ซื้อได้สองตัวนะ ถ้าถามผมเล่นได้คู่เลยครับ ในที่สุดก็สิบเอ็ดแต่ประเด็นคือ stack นี่แหละที่ยาก โอ้โห ไอจีริโอมันแบบบูราโอนมันลำชิวเกินอ่ะ จีริโอไม่แบบไม่แบกเกินเกมเนี่ย คือ เล่นยากที่ไหน จะได้ stack ไหมวันนี้ โอ้ my god ผมว่าผมน่าจะต้องเล่นแบบหนึ่ง stack ยาวๆ โอ้โหโคตรพลาดเลย โอ้เกินจีนิโอเกิน มิวทูแม่งซอยซอยแบบซอยเพลินสัตว์อะ <laughs> มันศาสตร์ยาก เมื่อกี้เมื่อกี้หาจังหวะศาสตร์แบบศาสตร์โลภสวยๆเลย สรุปไม่ได้ใครเลย ครับครับครับ
The final stretch! You can do it!
โอ้โหได้เฉย
Five, four, three, two, one.
เฮ้ย ใครบอกผมพุตตี้ ใส่ร้าย
You win!
ลำบากใจจังพอดีว่าลาปาสแบบ อ่า All New Lapras โฉมใหม่ พร้อมสาดคลื่นใส่เลควาซาทุกวินาที เรื่องจริง โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยแป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ